สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาสอนหาหัวโมอายนะ ไปสอนไปหากันเลยนะ <coughs> วิธีหาก็คือต้องไปตีบอสโมอาย แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรยาก การความยากการตีคือไม่ยากนะถ้าคุณเลเวลหนึ่งพันสองพันสี่ร้อยอ่ะ คือไม่ยากเลย อืมเลือกได้เยอะมาก แล้วมีโอกาส drop แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เอา combo ทีนี้ไม่ได้ยาก <coughs> แล้วเดี๋ยวผมจะนี่คือหัวโมอายนะ เพิ่มเพิ่มเลือด สองพันห้าร้อย แล้วก็ defense ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรวะ นี่คืออะไร ไม่รู้ว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เทพอะไรเพิ่ม ก็พอใช้ได้ เออ ให้ใช้กับโยรุก็ถือว่าแรงนะ ผมจะบอกความแตกต่างระหว่าง มันผมจะลอง นี่คือ ตีรอบหนึ่งสามพันนะ นี่สามพันมันก็เท่าเดิม ที่ว่าลืม เดี๋ยวกูจะอีกรอบหนึ่ง ตุ๊บอือหือ ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ผมเคย drop บ่อยอยู่นะ เอ้าฮะ ล่าง มาทางนี้ ขอบัตรบ้านหน่อยนะ โอเคเนี่ยแค่นี้พอขี้เกียจเล่นแล้ว ผมจะใครเป็นผู้เล่นใหม่นะ ผมแนะนำว่า ต้อง ต้อง ต้องฟาร์มเร็ว มันไม่ได้ฟาร์มยาก ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มยาก คุณต้อง ถ้าคุณอยากฟาร์มเร็วคุณต้องเติมคูณสองแค่นี้นะไปละ หัวโมอาย โมอาย หวาน